สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องมีนาพาฟิน ชาแนล นะคะ วันนี้เราก็มีคลิปอะไรมาให้รับชม ไปดูกันเลยค่ะว่ามีคลิปอะไรให้ทุกคนชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวชาเขียวนะคะ ซึ่งเป็นชาเขียวญี่ปุ่นนะคะ รสชาติก็อร่อยเข้มข้นนะคะ ละมุนมากเลยค่ะ เพราะว่าจะไม่ไม่ไม่ขมมากนะคะ เราจะชงใส่น้ำนะคะ ผงชาเขียวก็จะได้เป็นซองๆนะคะ ในถุงใหญ่นะคะ เราก็เอามาเท แล้วก็ผสมกับน้ำอุ่น หรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คนให้มันละลายนะคะ แล้วก็เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วถ้าใครจะใส่น้ำตาลหรือว่า นมก็ได้นะคะ อันนี้เราจะจะใส่ นมข้นหวานนะคะ แล้วก็ นมสดนะคะ นี่เราก็ใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ เราก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะซอง ใส่นมข้นหวานตาทีพอตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมสดนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเราใส่นมข้นหวานนะคะ ก็จะออกหวานละมุนนะคะ เราก็จะชงวิธีที่สองนะคะ เราก็จะใส่ชาเขียว ยี่ห้อเดิมนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะใส่แค่น้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็นมจืดนะคะ นมข้นจืดนะคะ นี่เราก็จะใส่นมข้นจืดนะคะ ชอบมันมากก็ใส่เยอะนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ชอบมันก็ใส่นิดหน่อยนะคะ รสชาติก็จะหวานหอมละมุนนะคะ อร่อยไม่ขมมากค่ะ สำหรับคนที่ไม่ชอบชาเขียวแบบเข้มข้นนะคะ ก็ยี่ห้อนี้นะคะ ไลท์เลยค่ะ หอมละมุนค่ะ เพื่อนๆก็ชงชาเขียวไว้ทานที่บ้านได้นะคะ ง่ายๆแบบนี้ ถ้าใครชอบชงกินก็ใส่น้ำแข็งนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ พร้อมทานค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ